ตอบโจทย์ประชาธิปไตยไม่ได้ นะเพราะเดิมเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยมันร้อยละยี่สิบเท่านั้นเองมันสอบตกไปนะทีนี้มาเลือกตั้งในปี สี่สิบ เนี่ย เขาก็พยายามที่จะเอาระบบที่ที่บอกว่ามันพัฒนาไปแล้ว คือให้เลือกพรรค แต่เลือกพรรคเนี่ยถ้าใช้ระบบของของประเทศเยอรมันเนี่ยเขาใช้คะแนนสัดส่วนของพรรคการเมืองที่ได้เป็นตัวกำหนดโควต้าสสของพรรคนั้น ใช้คำว่าโควต้านะฮะ ถ้าพรรคใดได้มากก็ก็ได้โควต้ามากนะฮะส่วนคนที่จะไปนั่งเป็นสสตัวตัวเป็นเป็นตัวจริงๆเนี่ยนะฮะ มีอยู่สองประเภทนะประเภทแรกคือเขาต้องชนะเลือกตั้งในระบบเขตเลือกตั้งเสียก่อน นะ ถ้าเขาชนะระบบเลือกตั้งแบบเขตเลือกตั้ง เขาสังกัดพรรคกเขาก็ไปเป็นสสในโควต้าพรรคก นะและแน่นอนฮะเวลาแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยเขาจะแบ่งให้มันน้อยกว่า จำนวนสสที่นั่งในสภานะเขาจะกำหนดไว้ประมาณครึ่งหนึ่ง นะ มันก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งนะฮะที่พรรคการเมืองที่เขาได้โควต้าเกินเนี่ยก็จะจัดสมาชิกของเขาเข้าไปเป็นสสเติมให้เต็ม นะฮะ แสดงว่าพรรคใดเนี่ยที่มีคะแนนนิยมจากประชาชนมาก แน่นอนนะเวลาลงเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยเขายิ่งได้เยอะนะเขาก็จะไปอยู่ในโควต้าเขาเกือบเต็มแล้วล่ะ นะไอ้ที่จะเอาผู้ผู้ที่เป็นสมาชิกที่สอบสอบสสตกหรือว่าไม่ได้สมัครเนี่ยลงไปเติมก็จะมีน้อย นะแต่ในกรณีที่แบบแบ่งเขตแล้วไปเติมในโควต้าแล้วมันล้นจำนวนนะเยอรมันก็ยอมให้มีสสนะเข้าไปเป็นสสได้ทั้งหมดนะผมจึงคิดว่าระบบไปเลือกตั้งที่ไม่สังกัดพรรคเนี่ยมันคงจะ เกิดขึ้น แล้วมีประสิทธิภาพในระบบการเมืองการปกครองเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างยากนะแต่อาจจะลองดู นะไม่สังกัดพรรคก็ได้ก็ก็เปิดช่องทางนั้นนะพอท้ายสุดเนี่ยระบบ การปกครองเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นว่า นายกรัฐมนตรีก็ต้องมาจากถ้าเราใช้ระบบรัฐสภาเนี่ยก็ต้องมาจากการเห็นชอบจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะเว้นเสียแต่ว่าบางคนบอกว่าให้นายกเลือกตั้งโดยตรงอันนี้ก็คงต้องไปเขียนระบบเลือกไอ้ระบบการเมืองระบบฝ่ายบริหารใหม่ขึ้นมา เพราะผมมีเวลานิดหน่อยใช่ไหมฮะนะอีกอีกอีกบางประเด็นนะฮะคิดว่ามันมีหลายเรื่องนะฮะทีนี้ผมผมผมขอข้ามระบบเลือกตั้งนี้ไป ไปสู่การ กำหนดการ sanction ฮะ เราประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีการ sanction ในทางการเมืองโดยใช้มาตรการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของประชาชนและของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยผมเข้าใจว่ามีประเทศเดียวในโลกเนี่ย นะแล้วเรา เราใช้แบบตกกระไดพลอยโจร นะการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งที่เขาใช้กันมาแล้วเราก็ใช้มาในอดีตเนี่ยมันเป็นเพียงโทษอุปกรณ์ของคดีอาญานะ ว่าถ้าผู้ใดกระทำผิดอาญาแล้วถูก ผ่านกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะ พิสูจน์แล้ว ฟังได้ว่ากระทำความผิดจริงเนี่ยนะจึงไปเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเขานะมันเป็นบท sanction ตรงนี้เท่านั้นเอง นะของเราตกกระไดพลอยโจรเพราะเหตุว่า พอเราไปกำหนดให้กกตเนี่ยมีอำนาจที่จะไม่ประกาศผลการเลือกตั้งนะพอไม่ประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ย จำนวนสสหรือสวมันก็ไม่ครบจำนวนในการเลือกตั้งทั่วไปนะจึงนำมาสู่การที่จะต้องเลือกตั้งใหม่เพื่อให้มันครบจำนวนให้จงได้ นะการที่จะเลือกตั้งใหม่ให้ครบจำนวนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปตราพระราชกฤษฎีกาสมัครใหม่ได้หรอกเพราะว่ามันใช้กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาร่วมเดือนนะฮะกว่าจะแล้วเสร็จนะแล้วก็ถือว่าพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งนั้นเนี่ยมันยังไม่แล้วเสร็จนะก็ทำให้เสร็จเสียวิธีการทำทำให้เสร็จคือเอาผู้สมัครในกระจาดเดิมเนี่ยมาแข่งกันใหม่ นะการที่เอาผู้สมัครในกระจาดเดิมมาแข่งกันใหม่มันมีคนที่ กกตนะฮะ เห็นว่าชนะเลือกตั้งแล้วไม่สุจริตติดมาด้วยนะหรืออาจจะทำผิดอาญา นะเกี่ยวกับคดีเลือกตั้งนั้นนะกำลังส่งดำเนินคดีในระหว่างนั้นเพราะมัวแต่ไปแจกบัตรดูกายกรรมอะไรทั้งหลายปรากฏชัดแจ้งนะหรือไปประกาศตนว่าเงินเดือนจะไม่รับจะบริจาคให้สาธารณกุศลพวกนี้มันมันมันชัดแจ้งมันพวกผู้สมัครตายน้ำตื้นทั้งหลายเนี่ยแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นความผิดอาญานะถึงแม้โดยสุจริตหรือหรือบกพร่องโดยสุจริตอะไรก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะติดมาในกระจาดเดิมมาด้วยนะการที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยทำผิดเนี่ยเราจะให้เขาเป็นแคนดิเดตด้วยเหรอ นะเวลานักศึกษา ทุจริตการสอบเราก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตแล้วนะเราก็กาออกเลยนะฮะไปผู้อื่นก็สมัครกันไปเพราะฉะนั้นผู้ที่ทุจริตเนี่ยคุณจะเป็นแคนดิเดตใหม่ไม่ได้ เมื่อครั้งที่ผมดูแลการเลือกตั้งก็เขียนกฎระเบียบให้กกตก็ลงนามประกาศราชกิจจาเนี่ยว่าพวกนี้จะถูก disqualify นะ ในการเลือกตั้งครั้งใหม่นะ แต่ปรากฏว่า <coughs> ก็มีการร้องกันอันนี้คงจะพูดย่อๆนะฮะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจกกตที่จะ ไม่ให้ผู้ใดเป็นแคนดิเดตในการเลือกตั้งอะไรเนี่ยก็ ก็เราก็ไม่ว่ากันนะก็ถือว่าประกาศ ของกกตเรื่อง ให้อำนาจกกตที่จะ disqualify คนที่ทุจริตเลือกตั้งครั้งหนึ่งไม่ให้เป็นผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งที่สองเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะฮะถูกผิดยังไงก็ก็ว่าแต่ผมไม่เห็นด้วยนะแต่ถือว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นห่วงว่าและการเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะถ้ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเลือกตั้งใหม่ไอ้คนทุจริตก็ต้องมาเป็นแคนดิเดตต่อไปนะจึงไปคิดหามาตรการแทนไอ้ใบแดงเนี่ยนะครับ นะใบแดงอ่ะมันไม่มีแล้วนะมันคือการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเขาเลยใบแดงคือการ disqualify ในสนามเลือกตั้งครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวสิทธิเลือกตั้งของเขายังคงมีอยู่นะ เมื่อใบแดงมันเป็นไปไม่ได้สองใบเหลืองเท่ากับหนึ่งใบแดงความจริงคดีนั้นมันสองใบเหลืองเท่ากับหนึ่งใบแดงนะแต่สาระมันก็เหมือนกันก็ก็เป็นอันตกไปเลยไปคิดมาตรการว่าจะทำไงไม่ให้เขาเนี่ยเป็นแคนดิเดตในการเลือกตั้งใหม่ นะพูดง่ายๆคือไป ไปตัดขาเขาไปทำให้เขาสะดุดเนี่ยก็ไปได้มาตรการนี้แหละครับคือถ้าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเขาวันนี้และให้คำเพิกถอนนั้นมันแวลิดนะฮะพรุ่งนี้เขาก็ขาดคุณสมบัตินะก็ไปคว้าเอาเรื่องนี้แหละฮะมานะก็ให้กกตเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่เหมือนกับใบแดงเพราะมันจะต้องมีกำหนดระยะเวลา นะจึงกำหนดว่าให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเขาหนึ่งปีเพราะในหนึ่งปีนั้นไอการเลือกตั้งครั้งใหม่มันคงจะจบสิ้นแน่นอนความจริงอ่ะสามเดือนหกเดือนก็พอแต่การเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสามเดือนหกเดือนฟังแล้วมันมันประหลาดนะเขาก็เลยให้ให้ให้ใบแดงเข้าไปนะฮะ อ๋อโอเคโอเค แก่แล้วเอาผมผมเอาย่อๆแล้วเดี๋ยวไปไปพูดรอบสองนะฮะเอาคร่าวๆเป็นเป็นเป็นเขาโครงว่าเราเลยมีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนี่นะฮะเพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งมันการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมันก็มากระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนเพราะคุณเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่มันละเอียดอ่อนคุณเล่นเพิกถอนแบบกกตมาชั่งน้ำหนักนะฮะมีหลักฐานอันควรเชื่ออย่างเงี้ยนะฮะแล้วท้ายสุดคืออะไรฮะ พอเราเปลี่ยนระบบเลือกตั้งอีกนิดหนึ่งระบบกระบวนการยุติธรรมไปให้ศาลฎีกาเนี่ยเลยกลายเป็นว่าศาลฎีกามาพิจารณาเรื่องเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งด้วยนะในการเลือกตั้งที่บอกว่าไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมมันไปซ้อนกับที่เขาผิดอาญาด้วยนะฮะ ไอ้ผิดอาญานั้นเขาจะเจอเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปีนะฮะให้กกตทำเร็วเขาเจอหนึ่งปีกกตทำช้าไปศาลฎีกาเขาเจอสิบปีนะ แล้วเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเรามาใช้อีกในมาตรการที่สามฮะคือเมื่อครั้งรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยต้องการทำลายล้างก็พูดตรงๆก็คือทำลายล้างพรรคไทยรักไทยคือตีให้มันกระจายไปนะเมื่อตีกระจายไปห้าปีคิดว่ามันคงจะจบแล้วแหละนะบรรดาสสคงไม่รวมตัวกันแล้วแต่เราไปเจอพวกแถวสองและแถวสามนะแล้วก็ให้การเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทุกคน นะไอ้นี่ไปใช้กับคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะเจอเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งห้าปีเหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นมาตรการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะจูนกลับไปสู่ระบบสากลคือเป็น sanction คดีอาญาเท่านั้นนะเราไปใช้ต้องสามอย่างนะคือหนึ่ง sanction คดีอาญาสองสกัดคนทุจริตการเลือกตั้งไม่ให้เป็นแคนดิเดตในการเลือกตั้งครั้งใหม่ และให้หนึ่งปีหรือห้าปีสามทำลายล้างนะผู้บริหารพรรคฝ่ายที่ตัวเองไม่พึงประสงค์อันนี้คงต้องต้องทบทวนก็ขอขอยุติตรงนี้กันขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ได้สรุปปัญหาเป็นข้อๆอยู่แล้วนะครับชัดเจนผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องสรุปซ้ำนะครับผมอย่างที่เรียนทุกท่านไว้ตั้งแต่ตอนตอนต้นนะครับว่าเราจะช่วงแรกนะครับจะให้ท่านวิทยากรทั้งหลายเนี่ยได้ แสดงทัศนะนะครับเกี่ยวกับปัญหาของระบบเลือกตั้งแล้วก็ระบบพรรคการเมืองไทยในรอบสองเนี่ยเนื่องจากว่าโจทย์ของวันนี้นะครับเราจะให้ท่านวิทยากรเนี่ยลองเสนอทางออกที่คิดว่าเมื่อโจทย์ของการปฏิรูปรอบถัดไปเนี่ยน่าจะมีการ ปัญหาเกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้งเนี่ยเป็นโจทย์หลักเนี่ยเราจะเราจะเสนอโมเดลยังไงหรือว่านะครับ ทางออกยังไงนะครับให้ให้การเลือกตั้งแล้วก็กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเป็นทางออกสำหรับประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะครับที่อยากจะให้ท่านวิทยากรทั้งหลายได้แสดงทัศนะอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้นะครับผมดูจากเวลาแล้วเนี่ยน่าจะไม่ทันเที่ยงนะครับผมคิดว่าอยากจะอยากจะให้วิทยากร ทั้งสี่ท่านนะครับลองใช้เวลาอีกสักท่านละสิบห้านาทีนะครับแล้วเราจะไปเราจะไป จบการบรรยายของทั้งสี่ท่านในที่เที่ยงสิบห้านะครับแล้วก็ให้ท่านที่เข้ามาร่วมฟังนะครับได้ซักถามสักสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นน่าจะเลิกไม่เกินเที่ยงครึ่งนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตกลับมาที่ท่านอาจารย์ประพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้อง ขอขอบคุณทางคณะผู้จัดนะที่เชิญ มา ในฐานะวิทยากรแต่ว่า พอมาฟังแล้วเนี่ย ทำให้ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยถ้าได้มาฟังท่านอาจารย์ก่อนนี่ตอนที่ทำหน้าที่กกต.อาจจะดีกว่าที่ผ่านมา <laughs> คือ เอาจากท่านอาจารย์กมลชัยก่อนนะที่ท่าน เอ่อบอกว่าเอ๊ะทำไมกกต.ให้ใบแดงสสเนี่ยกกต.ตัดสิทธิ์กฎหมายเขียนตัดสิทธิ์ปีเดียว แต่พอพิจารณาช้าไปศาลศาลฎีกาเนี่ยตัดสิทธิ์เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งใบแดงห้าปีทำไมไม่เหมือนกัน คือการให้ใบแดงของกกต.เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นการยับยั้งไม่ให้คนที่ทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยลงสมัครเลือกตั้ง ในช่วงนั้นนะอย่างเช่นเวลาเกิดเขาสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย ก็คนนั้นก็จะลงสมัครไม่ได้เขาก็เลยกำหนดระยะเวลาปีหนึ่งส่วนของศาลฎีกาตัดสินเนี่ยเขาได้พิจารณาคดีแล้วนะฮะก็เลย ให้ระยะเวลาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งห้าปีเขาไม่ไม่ได้หลงลืมหรือนอนหลับเลยนะ ทีนี้ในระบบของการเลือกตั้งเนี่ยนะสสแบ่งเขตจะเอาเท่าไหร่สสบัญชีรายชื่อจะเอาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เถียงกันมานานนะตอนยกร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย ก็มีคนเสนอนะว่าสสแบ่งเขตเนี่ย ระบบเราเนี่ย the winner take all เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนเสียงของประชาชนคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคือทิ้งหมดเลย นะคนที่หนึ่งเนี่ยได้หนึ่งแสนกับหนึ่งคะแนนคนที่สองได้หนึ่งแสนคะแนนเนี่ยทิ้งคนที่สองหนึ่งแสนคะแนนทิ้งหมดนะฉะนั้นเนี่ยระบบของบัญชีรายชื่อก็มีประโยชน์นะ ก็มีคนเสนอเหมือนกันบอกว่าถ้างั้นเอาสสบัญชีรายชื่อกับสสแบ่งเขตเนี่ยคนละครึ่งเลยดีไหมนะฮะเป็นสองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบนะแต่ปรากฏว่าในการพิจารณาตอนยกร่างนู่นปีห้าสิบเนี่ย ก็มองกันเหมือนกันว่ามันมันเยอะเกินไปนะแล้วก็ ว่าไปแล้วเนี่ยสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมันเกือบไม่ค่อยยึดโยงประชาชนเท่าไหร่พูดง่ายประชาชนไม่ค่อยรู้จักอะนะจนกระทั่งบางคนพูดว่าเหมือนกับเกาะหลังเข้าไป นะฉะนั้นใน รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยเขาถึงใช้สสแบ่งเขต แปดสิบ คนนะแต่ถ้าหากว่าในคราวนี้เนี่ยถ้าจะยกร่างปรับปรุงอะไรก็อาจจะดูจำนวนสัดส่วนให้มากขึ้นก็ได้นะอาจจะเป็นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสสบัญชีรายชื่อหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็จะทำให้คะแนนเสียงที่ประชาชนลงคะแนนเนี่ย มีโอกาสที่เอามานับมากขึ้นนะแล้วก็จะไม่สังกัดพรรคอะไรในส่วนของสสแบ่งเขตเนี่ยก็ผมก็ดูแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าสมเหตุสมผลเพราะประชาชนก็เป็นคนเลือกนะ ก็คงจะพิจารณากันในส่วนนี้ต่อไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย ระบบพวกนี้เนี่ยฮะมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ถ้าจะพูดถึงเหตุถึงผลเนี่ยนะก็อธิบายกันลำบากนะ แม้กระทั่งเลือกประธานาธิบดีอเมริกาก็ประชาชนก็ไม่ได้เลือกประธานาธิบดีเราก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าคนที่โหวตจริงๆก็ เขาเรียกอะไร electoral college นะฮะคือเขาเอาตัวแทนไปเลือกแต่ในเมื่อระบบนี่เขาทำกันมาอย่างนี้ แล้วมัน free and fair ทุกคนเห็นชัดยอมรับนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมันก็ใช้ได้นะฮะและระบบอะไรก็ตามเนี่ยถึงอาจจะดูว่ามันไม่ค่อยสอดคล้องกับตรรกะเท่าไหร่แต่ถ้ามัน free and fair มัน ทุกคนเห็นพ้องต้องกันมันจะใช้ได้มันก็ดำเนินการไปได้ ผมคิดว่าในระบบ การเลือกตั้งของเราจริงๆในบ้านเราเนี่ยปัญหาจริงๆเนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะฮะทำยังไงจะแก้ให้ได้ นี่ประกาศคสชนี่ ประกาศให้ขยายระยะเวลาประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยจากเดิมนะฮะที่มีประกาศของคมช เมื่อปีสี่เก้าเนี่ยปีปีสี่เก้าเนี่ยให้ประกาศผลภายในสามสิบวันขยายเป็นหกสิบวันอันนี้ก็จะช่วย ในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายส่วนหนึ่งนะคือทำให้กกตเนี่ยเขามีเวลาที่จะสอบสวน ได้มากขึ้นเพราะระยะเวลาที่ให้กกตเขาประกาศผลสามสิบวันสอบสวนไม่ทันนะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกนักการเมืองเขารู้หมดนะฮะพอเขาถูกกล่าวหาใบเหลืองใบแดงเนี่ยนะเขาประวิงคดีหมดฮะ แล้วก็หลักในทางปกครองหรือในกฎหมายของกกตเนี่ยการที่จะไปตัดสิทธิ์คนเนี่ยเราต้องแจ้งให้เขาทราบก่อนนะว่าคุณจะถูกตัดสิทธิ์อย่างนี้นะต้องให้โอกาสเขาชี้แจงเขารู้หมดแล้วนะตอนนี้เนี่ยพอคนที่เขาถูกยื่นข้อกล่าวหาที่เขาถ่วงเวลาหมดเขาไปต่างประเทศเขาอ้างเหตุต่างๆสามสิบวันนี้มันคงไม่ทันในการสอบสวนก็เกือบจะไม่ได้ ให้ใบเหลืองใบแดงใครเลยนะในช่วงสามสิบวันเวลาไม่พอนี่ขยายไปหกสิบวันนี่ก็ทำให้มีเวลามากขึ้นผมคิดว่าในรัฐธรรมนูญที่ ยกร่างต่อไปเนี่ยนะฮะเรื่องระยะเวลาเปิดสภาหรือระยะเวลาในการประกาศผลเนี่ยก็อาจจะดูพิจารณาระยะเวลานี้ก็อาจจะเหมาะสมนะฮะ ปัญหาจริงๆเนี่ยคือเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะถ้าแก้ไขในส่วนนี้ได้เนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าแก้ไขส่วนนี้ได้เนี่ยประชาธิปไตยก็จะมีความมั่นคงการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพกกตตอนนี้เนี่ยนะฮะผู้ก็พูดนะเขาไม่ใช่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะ คือเห็นคนซื้อเสียงกันต่อหน้าเขาจับไม่ได้เขาเขาไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามวิทยาแล้วคนที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ตำรวจใช้ข้าราชการในพื้นที่ถ้าเกิดข้าราชการในส่วนนั้นเนี่ยเขาอิงนักการเมืองกกตทำอะไรไม่ได้คือทำยังไงที่ว่าจะเพิ่มมาตรการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการคุ้มครองพยานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอ้นี่เราต้องเป็นเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันต่อไปและปัญหาที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนอกจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะฮะ ก็คือเรื่องการหาเสียงแบบประชานิยมเนี่ยนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากมากนะ คือบางทีตอนนี้เนี่ย ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเขารู้ว่าเอ๊ะจะทำโจ่งแจ้งกกตจับได้ก็มาลักษณะประชานิยมทีนี้ประชานิยมกับการหาเสียงโดยหลอกลวงนะตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส หรือของท้องถิ่นก็เขียนเหมือนกันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ ถ้าหากว่าเป็นการหาเสียงโดยเรื่องไม่จริงเลยนะฮะอย่างที่ ศาลอุทธรณ์เคยตัดสินมาเนี่ยตัวเองไม่ได้จบปริญญาตรีนะฮะหาเสียงว่าตัวเองจบปริญญาตรีเพื่อให้คนเขานิยมว่าตัวเองมีความรู้อย่างเงี้ยศาลอุทธรณ์บอกว่าอย่างเงี้ยหาเสียงหลอกลวงเป็นความผิดตัดสิทธิ์เลือกตั้ง สิบปีด้วยนะฮะ หรือว่า ไม่ได้สังกัดพรรคเงี้ยนะรู้ว่าพรรคนี้เนี่ยคะแนนนิยมดีก็อ้างว่าตัวเองเป็นคนเป็นสมาชิกพรรคอะไรอย่างเงี้ยของพรรคนี้อย่างเงี้ยศาลอุทธรณ์บอกอย่างเงี้ยเป็นหาเสียงหลอกลวง แต่ถ้าหากว่าเป็นยังไงฮะ เคยมีตัวอย่างคดีที่ร้องเข้ามาเนี่ย สมัครนายกอบจ บอกถ้าเลือกผมเป็นนายกอบจเนี่ยนะหนึ่งอำเภอหนึ่งสนามชนไก่ นะฮะหมายว่าถ้าผมเป็นนายกเนี่ยทุกอำเภอมีสนามชนไก่ทุกอำเภอไอ้นี่เนี่ยหาเสียงหลอกลวงหรือ หรืออย่างหรือไม่ฮะ หรือเป็นประชานิยมธรรมดาอันนี้ก็เป็นปัญหา ปรากฏว่า เรื่องนั้นเนี่ยที่มีการร้องมาเรื่องนี้ในที่สุดกกตมติเสียงข้างมากยกไปเขาบอกว่าการที่จัดตั้งสนามชนไก่เนี่ยก็เป็นการบำรุงพันธุ์ไก่ เป็นการส่งเสริมอาชีพอย่างหนึ่งนะก็ยังไม่ชัดเจนก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะทำได้ก็ยกคำร้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือถ้าถ้าหากว่าอย่างของท้องถิ่นเนี่ยพอได้ นะฮะ เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเนี่ยมีจำกัด ฉะนั้นเนี่ยเคยมีตัวอย่างเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย หาเสียงบอกว่าถ้าเลือกผมเป็นนายกนะ หนึ่งตำบลหนึ่งฮัท หมายว่าหนึ่งตำบลเนี่ยจะส่งคนในตำบลนี้เนี่ยไปประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะหนึ่งคนอย่างนี้เนี่ยอยู่ในอำนาจหน้าที่ไหมปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ให้ใบแดงอย่างนี้โอเคนะฮะเพราะท้องถิ่นเนี่ยกรอบอำนาจหน้าที่เนี่ยมันมีค่อนข้างจะชัดหรือหาเสียงว่าผมเป็นนายกเทศบาลเนี่ยนะฮะผมจะหาที่ดินในเขตป่าสนวนอย่างเงี้ยอย่างนี้ศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าอันนี้มันเกินอำนาจหน้าที่ของเทศบาล แต่ถ้าเป็นระดับชาติเนี่ย รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจ ตามกฎหมายเกือบทุกเรื่องอะนะฮะแม้กระทั่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างบอกว่าหาเสียงบอกจะไม่เก็บภาษีเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเขาสามารถทำได้นะฮะมีเงินงบประมาณมีเหตุมีผล นะฮะมันก็อยู่ในอำนาจหน้าที่รัฐบาลหลายประเทศเขาไม่ไม่เก็บภาษีบางประเภทนะเพียงแต่ว่ามันควรจะทำหรือเปล่า นะอันนี้คือปัญหาใหญ่คือการหาเสียงแบบประชานิยมเนี่ย ทำยังไงที่ว่าจะแก้ไข ในเรื่องนี้ได้นะนับวันก็จะมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างเช่นที่อาจารย์ปริญญาก็ยกตัวอย่างหรือ ว่าหาเสียงแบบนี้เนี่ยเป็นประชานิยมไหมอย่างทำได้ไหม คนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมกกตไม่ห้าม คือกกตจะห้ามเนี่ยก็ต้องมีกฎหมายเขียนให้กกตห้ามได้นะ อย่างเดิมกฎหมายเดิมเนี่ยไม่เคยห้ามไม่เคยออกกฎหมายห้ามเรื่องกำหนดขนาดป้ายหรือวิธีการติดป้าย ก่อนการเลือกตั้งปีห้าสิบเนี่ยนะ ติดป้ายเนี่ยท่านจะไปดูฮะติดป้ายกันไปทั่วนะไปเสียบตรงเสาไฟฟ้าตรงช่องลมพัดแล้วก็ ไอ้เสาไอ้ไอ้ธงหาเสียงปลิวมันเหมือนลูกธนูเนี่ยเพราะอะไรเพราะมีกฎหมายห้ามพอในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสปีห้าสิบเขาออกกฎหมายบอกให้กกตกำหนดขนาดป้ายจำนวนป้ายได้แล้วเขากำหนดได้บอกว่าต่อไปนี้นี่ป้ายต้องไม่เกินขนาดกระดานไม้อัดนะฮะ ต้องติดตามนี้นะก็เรียบร้อยใช่ไหมทีนี้เหมือนเรื่องหาเสียงเกินจริงหรือประชานิยมนี่ก็เหมือนกัน เมื่อกฎหมายไม่เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยจะให้กกตไปห้ามว่าเอ้ยกูจะไปหาเสียงอย่างนี้ไม่ได้นะโครงการจำนำข้าวหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่างนี้ทำไม่ได้กกตเขาออกไประเบียบไม่ได้ห้ามไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมันก็ต้องมีกฎหมายให้ชัดเจนขึ้นนะอย่างเช่นว่าให้สามารถที่จะให้คนที่หาเสียงเนี่ย เสนอแผนงานนะฮะว่างบประมาณมาจากไหนนะฮะถ้าทำไม่ได้ตามนั้นก็กำหนดระงับการโฆษณาหาเสียงคือต้องมีกฎหมายนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่จะต้อง มีการแก้ไขปรับปรุงนะฮะในรัฐธรรมนูญในกฎหมายเลือกตั้งที่จะมีกันต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกับเรื่องการหาเสียงแบบประชานิยมนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ประชาชน คือถ้าประชาชนเนี่ยเข้าใจในการเลือกตั้งนะฮะ เข้าใจ หวงแหนสิทธิ์ของตัวเองนะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ ระบบการเลือกตั้งนะประชาธิปไตยก็มั่นคงวิธีการที่จะทำได้เนี่ยผมว่ามันไม่มีทางลัดนะฮะถึงแม้ว่า จะมีคณะคมชคณะคสชอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าประชาชนยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะสิ่งที่ปฏิเสียงที่จะเขียนในกฎหมายอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลในทางปฏิบัติ สิ่งนี้เนี่ยคือต้องการให้การศึกษาในในระยะยาวซึ่งต้องทำอย่างจริงจังนะ แล้วในระยะเฉพาะหน้าที่จะมีการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยหลังจากร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องรณรงค์อย่างมากเลยนะฮะทุกภาคส่วนทั้งมหาวิทยาลัยทั้ง โรงเรียนสื่อมวลชนเนี่ยต้องช่วยกันอธิบายนะว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายนโยบายเนี่ยดูนะว่าถ้าหากว่าให้นโยบายลักษณะแบบนี้ทำได้จริงไหมนะซึ่งอันนี้ทุกคนต้องช่วยกันถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยประชาธิปไตยก็จะมั่นคงการปฏิรูปการเมืองก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ โอเคนะครับผมเนื่องจากให้เร็วขออนุญาตข้ามไปที่อาจารย์บรรเจิดต่อเลยนะครับ เมื่อเช้าอาจารย์อาจารย์ตั้งประเด็นไว้เรื่องโจทย์หลักนะครับก็คือเรื่องยังไม่มีพรรคการเมืองที่แท้จริงยังประชาชนยังไม่มีส่วนร่วมจริงๆนะครับอาจารย์จะเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างครับ
ครับในช่วงที่สองนะครับคงใช้เวลาไม่ไม่มากครับ ผมเองยังยัง คิดว่าประเด็นใหญ่ยังอยู่ที่ว่า พรรคการเมืองนะครับยังไม่ใช่พรรคการเมืองของประชาชนแล้วก็ที่น่าแปลกใจว่า ที่น่าแปลกใจคือว่าแปดสิบสองปีประชาธิปไตยเราไม่มีผลิตผลที่เป็นพรรคที่เป็นเชิงสถาบันของประชาชนผมว่านี่คือ นี่คือตัวเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราไม่มีอะไรที่เป็นมรรคผลของประชาธิปไตยแม้แต่แม้แต่ infrastructure ทางการเมืองคือพรรคการเมืองเรายังไม่มีผมว่านี่เป็นประเด็น สำคัญของการพูดเรื่องระบบเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าวันนี้พรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนไม่ ยังไม่มีเนี่ยแต่ว่าเราเอาตัวกฎหมายพรรคการเมืองไปล็อกเลยเนี่ย และท้ายสุดพรรคการเมืองที่ไปแน่นหนาถาวรต้องไปจดทะเบียนต้องไปอะไรต่างๆการดำรงอยู่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ท้ายที่สุดเสร็จทุนหมดครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองถ้าเรามองพื้นฐานอย่างนี้นั่นหมายความว่าประการแรกแน่นอนสำหรับผมผมมองว่าบังคับสังกัดพรรคผูกพันมติพรรคอะไรต่างๆต้องตัดออกหมดนะครับตรงนี้เพื่อเพื่ออย่างที่ได้คุยมาตอนต้นต้นว่าท้ายที่สุดเมื่อมันมีระบบพรรคการเมืองที่เป็นของมวลชนเจ้าของพรรคใช้กลไกเนี่ยนะครับในการสั่งการได้หมดมันนำไปสู่ปัญหาของระบบรัฐสภา เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องต้องยกออก เพราะฉะนั้นเสรีประชาธิปไตยนะครับอย่างที่ถ้า อาจารย์ปริยาพูดที่อาจารย์ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เสรีประชาธิปไตยครับเรื่องบังคับสังกัดพรรคเนี่ย free mandate ไม่เกิดมันไม่ใช่เสรีประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขพวกนี้มันเป็นเงื่อนไขที่นำไปสู่ไม่ใช่เสรีประชาธิปไตย แต่สิ่งที่แน่นอนครับว่าพรรคการเมืองไม่อาจเข้มแข็งได้โดยการเขียนกฎหมายครับ พรรคการเมืองเป็นเรื่องของสภาพการในทางสังคมวิทยาที่จะต้องพัฒนา เพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งหลักตรงนี้หมายว่าพรรคการเมืองกฎหมายนี่มันจะไปเปิดทางเขาอย่างไรจะไปเสริมเขาอย่างไรผมยังคิดว่ากลุ่มการเมืองก็ต้องให้ลงได้ครับ กลุ่มการเมืองลงได้นะครับ อิสระได้นะครับ ไม่บังคับสังกัดพรรคสิ่งต่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้กลุ่มการเมืองนั่นแหละครับได้พัฒนาไปสู่การเป็นพรรคการเมืองนะครับผมยกตัวอย่างประเทศเยอรมันในพรรคกรีนแต่เดิมเป็นอะไรครับเป็นผู้ประท้วงข้างถนนครับ แต่โดยระบบพรรคเนี่ยเอื้ออำนวยครับ ระบบนี้เอื้ออำนวยนะครับอย่างที่อาจารย์ปัญญาพูดว่าทำไมคุณชูวิทย์จึงไม่ลงสมัครเขตเนี่ย เพราะว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แต่ว่าระบบของประเทศเยอรมันเนี่ยอย่างไรเสียก็ตามพรรคกรีนได้เติบโตจนครั้งหนึ่งร่วมรัฐบาลเพราะอะไรครับเพราะระบบการเลือกตั้งและการนับคะแนนเสียงเอื้ออำนวยให้เขามีตัวแทนในสภาโดยผ่านระบบอะไรครับปาร์ตี้ลิสต์ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องสร้างระบบกลไกไปเอื้ออำนวยให้คนเล็กคนคนน้อยนะครับ สามารถที่จะสะท้อนเจตนารมณ์ตรงนี้ต่างๆขึ้นไปได้แต่ว่า ระบบพรรคเนี่ยผมคิดว่าของไทยเนี่ยวันนี้ไม่เอื้อเลยครับ ไม่เอื้อที่จะให้ เจตจำนงของคนเล็กคนน้อยมีโอกาสเข้าไปเพราะฉะนั้นระบบการผูกขาดโดยทุนเนี่ยมันจึงผ่านกลไกของพรรคเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่า น่าจะต้องปลดล็อกตรงนี้ทั้งหมดไปให้กลุ่มการเมืองเนี่ยซึ่งกลุ่มการเมืองเนี่ยแหละครับผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยเขาจะต้องพัฒนาไปสู่การเป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น กฎหมายพรรคการเมืองไม่ควรไปล็อกนะครับไม่ควรไปล็อกตรงนี้ ทีนี้ในส่วนที่เป็นพรรคการเมืองทำยังไงให้ให้ที่เป็นพรรคการเมืองเข้มแข็ง ผมคิดว่าเรื่องเอ่อเรื่องแรกเนี่ยนะครับ แน่นอนเรื่องประชาธิปไตยในพรรคเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าสิ่งนี้ไม่มีในในระบบไทยผมคิดว่าอย่างนั้น ถามว่าการที่จะทำให้ระบบสมาชิกมันมีบทบาทไม่ใช่ระบบกรรมการพรรคทุบโต๊ะเนี่ยนะครับ เรื่อง primary vote เนี่ยสมาชิกในพื้นที่เป็นตัวกำหนดผู้เลือกตั้งเนี่ย กฎเกณฑ์อย่างนี้ผมก็ต้องต้องต้องเอาไปสร้างเพื่อทำให้ระบบมันกระจายไม่ใช่ระบบรวมศูนย์อยู่เนี่ย ถ้าระบบสมาชิกพรรคเป็นตัวกำหนดนะครับผู้มีสิทธิ์ลงรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มันเริ่มกระจายใช่ไหมครับ มันเริ่มกระจายลงไปสู่พื้นที่เริ่มการสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาทำให้พื้นที่เนี่ยมันเชื่อมโยงประชาชนต่างๆเพราะฉะนั้น ระบบนะครับการ เป็น primary vote หรืออย่างน้อยที่สุดให้สมาชิกนะครับพรรคในพื้นที่เป็นคนกำหนดผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ใช่กรรมการบริหารพรรค ในทางรูปแบบของเราเราอาจจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าที่จริงๆแล้วมันทุบจากส่วนกลางทั้งหมดเลยครับแล้วก็ต้องดูว่าเป็นเกรด A เกรด B นะครับจะเลือกก็เกรด A เพื่อมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับเลือกตั้งนะครับ ในเรื่องของการ เลือกตั้งผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับเป็นประเด็นสำคัญหลายท่านพูดมาแล้วว่าระบบที่ใช้ majority vote เนี่ยมันนำไปสู่อะไรครับ majority vote มันเป็น ระบบที่เป็นข้อดีของระบบพรรคใหญ่สองพรรคครับ ระบบ majority vote นั้นมันจะทำให้คนหนึ่งได้ร้อยและคนหนึ่งเหลือศูนย์เลยครับใช่ไหมครับอันนี้ majority vote ดีในแง่ของอะไรครับของการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าระบบ majority vote ไม่สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพสังคมที่มีความแตกแยกหลากหลายนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันจะทำให้คนที่ชนะได้ร้อยและคนที่แพ้เนี่ยศูนย์เลยครับ ตรงนี้เองครับมันนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับประเทศที่มีความแตกแยกหลากหลายจริงๆแล้วมันต้องใช้ระบบอะไรครับ เสียงข้างมากค่อนข้างเด็ดขาดเพื่ออะไรครับเพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีอำนาจทุบโต๊ะคนเดียว อย่างน้อยที่สุดคุณต้องฟังเสียงฝ่ายข้างน้อยมาร่วมเจรจาครับร่วมต่อรองครับว่าทิศทางจะไปอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองผมคิดว่าประเทศไทยไม่ควรใช้ majority vote และระบบ คะแนนเสียง party list น่าจะต้องเข้ามามีบทบาทในสัดส่วนที่มากขึ้นครับ เพราะอะไรครับ เพราะตัว party list เนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันคือคนเล็กคนน้อยพรรคเล็กพรรคน้อยนั่นแหละครับมันจะมีโอกาสโผล่ขึ้นไปได้จาก party list นี่แหละครับ ผมยกตัวอย่างวันนี้เริ่มมีการรวมกันของพรรคท้องถิ่นไทยพรรคพรรค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาอยากจะรวมตัวกันนะครับเป็นพรรคการเมือง เพื่อไปกำหนดทิศทางในเรื่องของการกระจายอำนาจแต่ถ้าใช้ระบบที่เป็นอยู่ไม่มีทางหรอกครับแต่ว่าถ้าใช้นะครับไอตัว party list และเป็นตัวนับคะแนนกำหนดคะแนนเสียงเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสเข้ามาได้สี่ห้าคนเนี่ยเพื่อไปพูดเรื่องกระจายอำนาจควรจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าระบบการเลือกตั้งจะต้องเอื้ออำนวยให้คนเสียงเล็กเสียงน้อยพรรคเล็กพรรคน้อยมีโอกาสเข้าไปนั่งในสภา เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าให้ผมดูน้ำหนักนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องครึ่งครึ่งครับระหว่าง party list นี่นะครับกับคะแนนเสียงเลือกตั้งในพื้นที่นะครับ ประเด็นเรื่องเลือกตั้งในพื้นที่เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันคงเป็นประเด็นใหญ่ เพราะวันนี้เลือกตั้งในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเลือกตั้งในพื้นที่เขาต้องการเลือกตั้งในพื้นที่เพราะอะไรครับเพราะเขาจะได้เข้าหาได้จะขอถนนขออะไรต่างๆซึ่งประเด็นนี้มันไปพันกับเรื่องของท้องถิ่นถ้าเราแยกชัดว่าท้องถิ่นมีอำนาจในการบริการสาธารณะในพื้นที่เนี่ยสสคุณเป้าไปทำหน้าที่ร่างกฎหมายนะครับประเด็นพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ที่มันต้องพูดทั้ง